มาต่อกันที่ part ที่สองของ BODYJAM Volume หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่ง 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 นะครับ part หลังนี่ต้องบอกว่าท่าเยอะมาก present จบแป๊บเดียวนะ ใครไม่ทันนี่มีตกเครื่องบอกเลยนะฮะ เวลาสอนจริงนะ แต่ไม่ใช่ปัญหาของคนที่ดูช่องผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาฝึกกันนะฮะ มาท่าแรกของ part หลัง อะไรวะ kick อันนี้ kick together เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเร็วขึ้นเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองมาโดดขึ้นมาหนึ่งสอง kick jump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  มา hop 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 ไปด้านข้างสี่ครั้งสี่สามสองหนึ่งอ่าต่อจากท่านี้เป็นไขว้ขาและ turn back ท่านี้จะมีอยู่ใน volume แปดสิบหกนะขาขวาก่อน ขาขวาอยู่หน้า ขาขวาอยู่หน้า หมุนซ้าย ขาซ้ายอยู่หน้า หมุนขวานะครับ เอาแค่นี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝึกแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันซ้ายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะจังหวะบิดขากว้างอยู่นะครับ ขากว้างอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขวาก่อน ตอนหันหลัง ขาซ้าย โอเค หนึ่ง สอง ขาซ้าย สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค รวมสองท่าเมื่อกี้ สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้อาจจะไม่ทัน ต้องเร็วหน่อยนะ คือขามันจะไม่ได้อยู่ใน position ที่กว้างตอนสุดท้ายอ่ะ เพราะนั้นเราก็ต้องย่ำแล้วก็ไขว้เลย แล้วค่อยกว้างเอาจังหวะที่สองนะครับ ลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมเราจัดท่าเอง อันนี้คือผมเห็นในวิดีโออ่ะ ขาเขาจะแคบหน่อย แต่ว่า เราจะได้ไม่งง เพราะนั้นเราก็กว้างขึ้นนิดนึง นิดนึงนะ ประมาณช่วงหัวไหล่แล้วเตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกันผมว่าอย่างนี้มันจะง่ายกว่า ว่าถ้าเกิดลงมาอย่างนี้ มันจะงงเลย เออ โอเค อันนี้ก็ไม่น่าเกลียดครับ เตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อันนี้ไม่ยากนะครับ อีกรอบหนึ่งโดดนี้ช้าช้าเฮิบเฮิบเฮิบนะนะครับ ให้ beat มันลอยขึ้น ให้ beat มันลอยขึ้น น้ำหนักตัวมันลอยขึ้น ท่าต่อไปนะครับ under ตบมือใต้ขาขวาปั๊บเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะตบยกเหวี่ยงปั๊บนะหนึ่งสองสามสี่ยกตัวแล้วกลับมาอย่างนี้ช้อนศอกไปแล้วกลับมาอย่างนี้นะเนี่ยศอกหนีบข้างตัวช้อนเอาเข้าขาช้อนแล้วกลับมาโอเคหนึ่งสองสามสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่เอาไว้ตบหันเฉียงนิดนึงนะไม่ได้ยกตรงๆนะฮะเฉียงนิดนึงให้เราเห็นปั๊บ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 งอแขนหนีบศอกปึ๊บปั๊บโอเคเอารวมกับท่าเตะเมื่อกี้สามสี่ three two one one two three four ปั๊บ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 เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ชึบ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 เอาแต่ทวิตเมื่อกี้จะได้ง่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อขาขาสองข้างนะฮะปึ๊บขึ้นมาครบหนึ่งสองสามสี่เอาเดียวปัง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 โอเคสามท่านี้ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ชึบชึบปังแคปเออ kick together four three two one four three two one ท่าต่อไปขาขวามือแบออกดึงหนึ่งสองขึ้นลงดึงปังปังเห็นปะไว้แขนนี้เปิดปลายเท้าแล้วเอ็นตัวข้างหลังนี่เอาแค่ครึ่งนะปึ๊บปั๊บปั๊บสลับกันอย่างนี้สองข้างปั๊บปั๊บ over under bottom มา top bottom top bottom ปึ๊บปังปังปึ๊บเปิดส้นเท้าด้วยปลายเท้าไปด้านข้างปึ๊บอย่างนี้นะอันนี้มาสามครั้งสาม three two One ปึ๊บ อะไรดีเอาไหม ปั๊บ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 อก เวฟตั้งแต่อกลงมาถึงเอว แค่นี้นะครับแต่เริ่มออกแล้ว เริ่มร้อนแล้วอันนี้ สามสามสี่สี่ท่าสี่ท่าแรกครับ สี่ท่าแรก ห้าหกเจ็ด kick four three two one one two three four clap ขึ้นปึ๊บดึงหนึ่งสองสาม ปะปะ five six seven eight one two three four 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 five six seven eight kick Good job ต่อท่านี้มันเป็นการ เดินถอยหลัง step tap step tap step tap ถอยหลัง ไปจังหวะนะครับจังหวะที่ถอยมือจะเป็นอย่างนี้ สะบัดออกนะ middle side middle front ด้านตรงกลางประมาณเฉียงเฉียงสี่ห้าองศา เอางี้อ่ะสี่ห้าองศาด้านข้างสี่ห้าองศาด้านหน้า สะบัดเนี่ย ขาด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสะบัดมือออกไปทดสอบคนนิดนึงนะครับไป ถอยหลังไปด้วยนะถอยหลังไปด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปจังหวะขึ้นมาใหม่เอาใหม่ถอยหลังก้าวขาขวาก่อน ขาขวาก่อนถอยหลัง หนึ่งสอง ห้าหกเห็นปะ อยู่บนที่นะตรงหัวไหล่ ไหล่ด้านข้างไหล่ด้านหน้าไหล่ด้านข้างไหล่ด้านหน้านะครับ ขาขวาสามสี่หนึ่งสองสามสี่ด้านข้างก่อน เจ็ดแปดมาด้านข้างก่อน แล้วค่อยด้านหน้าอีกรอบหนึ่งไม่ยากอันนี้ถอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคท่าต่อไป สไลด์ขึ้นมา ก้าวขาขวา สาม สองดันลงหนึ่งอย่างนี้นะก้าวขาขวาขึ้นมา ขาขวาสไลด์ไปข้างๆ drag drag feet drag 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 สามทีนะครับ ไปด้านขวาลงด้านซ้าย ชืบ ชืบมาหกเข้ามาอก แล้วดึงลงเข้ามาอกแล้วดึงลง Three two one แล้วท่าต่อไป อันนี้แหละ อันนี้แหละ ต้องเป็นจังหวะชัดเจนนะครับ หลังจากท่านี้ ฟืบลาวา แตะขา หนึ่ง สอง สาม ยกขึ้น นี้ ดูนะ จะเป็น แตะ ยก วาง โดด เหวี่ยง สาม สอง หนึ่ง นะครับ ฟรีด เอาท่านี้ก่อน สามจังหวะเมื่อกี้ หนึ่ง สอง เออเอาเอาแค่เอาแค่สองจังหวะก่อน แตะ ยก แตะ ยก แตะ ยก ต้องยกนะ แตะ ยก แล้วมันจะต่อท่าเมื่อกี้ แตะ ยก หนึ่ง สอง สาม เหวี่ยงแขนลงมา สี่ห้าองศา มีจังหวะเหมือนเราหยุดไว้ ฟีดตัวเองไว้ ปึ๊บ ยืดออกมันต่อกันนะท่าเมื่อกี้ดูนะ พร้อมกันนะช้า สาม สอง หนึ่ง แตะ หนึ่ง สอง ปั๊บ ปั๊บ ไปเลยอ่ะ ตั้งแต่เดินถอยหลังนะครับ step back นะ พร้อมกันช้าช้าช้า side front side front slide three two one step ปะปะปะหนึ่ง two three four โอเค ช้าช้าช้าๆเลย มันค่อนข้าง ละเอียดนิดนึง อันนี้ strict หน่อย ถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมา สาม สอง หนึ่ง step ปะหนึ่ง ฮึบอย่างนี้ โอเค five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four six seven eight นะครับ step ปะปะ jump มา step ปะปะ jump ยืดตัวเลย step ปะปะ jump step ปะปะ jump โอ้ ขออีกสองรอบ อันนี้ อันนี้ยาก ทุกคน ตั้งใจนะ ท่านี้ตั้งใจ ถ้าทำได้โคตรเท่ มันจะพร้อมเพรียงกันเลย อย่างสวย ห้า หก เจ็ด แปด one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three six seven eight อีกรอบโอ้เหนื่อย โอ้ย Five six seven eight one two eight one two three four five six seven eight one two three สุดยอด ต่อจากท่าเมื่อกี้ โดดเหวี่ยงใช่ไหมพอเราโดดเหวี่ยง สี่สามสองหนึ่ง ขาขวาเก้า แล้วหมุนไปข้างหลังเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แบบนี้ ก้าวขา back turn สามจังหวะ หนึ่งสองสามสี่ฝั่งสี่แล้วลงมานี้ โยกตัวหมุนมือ อันนี้ไม่ซีเรียสยกขึ้นมาข้างบน ปึ๊บหนึ่งสองสามย่อ และขึ้น แค่นี้ฮะ ต่อท่าโดดเมื่อกี้นะ สี่สามสองหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด one more four three two one step one two three four five six seven eight ห้าไปครับ ดึงศอก สองทีดูตัวนะ หนึ่ง สอง หนึ่งสองเห็นไหมหนึ่งสอง หนึ่ง แรกแรกอกเช็ด one two three one and two drag your feet turn your chest one เยี่ยม step แค่นั้นนะครับ อันนี้สี่รอบ แล้วต่อด้วยท่า จัมยกแขน หงายมือลง one two three สี่ครั้งนะ สี่สามสองหนึ่ง ท่าสุดท้ายแล้วอุ้ย โดดไปด้านข้าง ยกไหล่ขวาไปด้านข้าง หนึ่งไหล่ขวาไหล่ ไหล่ขึ้นตลอด อย่างเงี้ย แล้วโดดไปหนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้นะฮะยึกยักอย่างเดียว ยกไหล่ขึ้น ขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วให้จังหวะโดด ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ สะโพก ไหล่สะโพกไหล่ หนึ่ง อันนี้ผมก็โอ้เหนื่อยท่านี้เหนื่อยท่าสุดท้ายตั้งแต่ท่าโดดนี้ four three two one step one two three four five six seven eight one two three four one two three jump four three two one step one two three four hold. Wow, good job. One more time, everybody. Three two one, let's go. Four three two one, step one two three together up slide your feet turn your chest good job. One two jump four three two one ปะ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 เอามารวมกับท่านี้ด้วย step back side front side front slide สามสองหนึ่ง one two four three two one step one two three four หนึ่งสอง back jump โอ้สามสี่ไป one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two six seven eight five six seven eight six jump ตั้งแต่ kick kick ชึบช้า one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four seven eight five six jump four three two one four three two one seven eight โอเคครับ และก็จบไปแล้วนะสำหรับ BODYJAM หนึ่ง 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 part ที่สอง ท่าโคตรเยอะแล้วก็เหนื่อยมากๆ cardio จ๋าๆเลย รอบนี้ฮะไปฝึกตามจะได้ทัน เอาให้ครูหน้าห้องงงไปเลย ว่า เฮ้ย นี่เธอทำได้ยังไง ก็บอกเขาไปเลยว่า ก็เนี่ย ช่อง Dove Jammer ไง โอเคไหม โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ release หน้า สวัสดีครับ